สวัสดีครับวันนี้ Mindphp นะครับก็จะมาแนะนำในตัวของฟีเจอร์นะครับที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับก็สำหรับบริการการขายออนไลน์นะครับที่สามารถที่จะ ไม่ใช่ สวัสดีครับวันนี้ Mindphp นะครับก็จะมาแนะนำตัวฟีเจอร์ในฝั่งของตัว Moozicart นะครับก็คือฟีเจอร์ Product File Template Form นะครับซึ่งในส่วนของตัว ฟีเจอร์นี้นะครับก็จะ ถูก จะอยู่ในส่วน ซึ่งในส่วนของตัวฟีเจอร์นี้นะครับก็จะอยู่ในส่วนของตัว Moozicart นั่นเองนะครับโดยสำหรับในส่วนของตัว Moozicart นะครับก็คือในส่วนของ component นะครับที่สำหรับ บริการในเรื่องของการขายของออนไลน์นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะ จัดการระบบได้อย่างง่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับในส่วนของตัวฟีเจอร์นี้นะครับก็จะมีประโยชน์ นะครับสำหรับออกแบบนะครับไฟล์ดิจิตอลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วเข้างานนะครับหรือว่าเอกสารดิจิตอลนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของ เรื่องเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวฟีเจอร์นี้กันเลยครับ ในส่วนของตัวฟีเจอร์นี้นะครับผมก็จะอยู่ในส่วนของตัว Moozicart นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรมเสริมใน ส่วนของตัวเว็บ E-Commerce นะครับผมที่ สำหรับสร้างเว็บไซต์นะครับขายของสินค้าออนไลน์นะครับก็จะเหมาะกับ ผู้ที่ต้องการที่จะขายของออนไลน์หรือเปิดเว็บไซต์ขายของเปิดเว็บไซต์ขายของออนไลน์นั่นเองนะครับผมก็ในส่วนของการจัดการสินค้าแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าเว็บก็สามารถที่จะ ใช้งานก็สามารถที่จะ ปรับแล้วก็ใช้งานได้ นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวฟีเจอร์นี้นะครับหรือว่า ฟีเจอร์ในส่วนหรือในส่วนของตัวฟีเจอร์นี้นะครับในส่วนของตัวฟีเจอร์ Product File Template นะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ที่สามารถที่จะออกแบบแล้วก็กำหนดข้อมูลของผู้ใช้งานนะครับลงในส่วนในตัวของตัว Template File นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชื่อนามสกุลสินค้าเลขที่ออเดอร์นะครับก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมี field ให้สำหรับใส่ในตัวของตัว template file นั่นเองนะครับซึ่งเวลาที่มีการสั่งซื้อสินค้าเข้ามานะครับ สั่งซื้อสินค้าประเภทตั๋วหรือว่าไฟล์ ดิจิตอลนะครับก็ในส่วนข้อมูลของผู้ใช้ของข้อมูลผู้ใช้ที่ทำการสั่งซื้อเข้ามาก็จะ อยู่ในส่วนของตัวตั๋วงานนั่นเองนะครับ สำหรับการใช้งานตัวฟีเจอร์นี้นะครับก็ให้เราเข้าไปที่ในส่วนจะอยู่ในส่วนของตัวการ setting นะครับผมก็เข้าไปที่เมนูในส่วนของตัว Product File Template นะครับแล้วก็ให้ทำการกดสร้างใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ในส่วนของตัว Product File Template นะครับก็จะแบ่งอยู่ด้วยกันอยู่ 3 ส่วนหลักๆ ก็คือในส่วนตัวการตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว template ของ Background นะครับ ในส่วนของตัว Template Background นะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวไฟล์รูปภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพไฟล์ PDF นะครับ ก็สามารถที่จะใช้เป็นตัว back ทำอัปโหลดลงในตัวของเว็บไซต์ แล้วก็ทำมาเป็น background ของเราได้นั่นเองนะครับ ครับส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนตัว field นะครับ field จะเป็น field template สำหรับฟีเจอร์ครับซึ่งจะมีอยู่ในหลักด้วยกันอยู่ในส่วนของ3กลุ่มด้วยกันก็คือของกลุ่มของสมาชิกสินค้าแล้วก็คำสั่งซื้อนะครับ ซึ่งในส่วนของแต่ละกลุ่มก็จะมีตัวของ field ที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะนำในส่วนของตัว field ตรงนี้นะครับ เอาไปใส่ในส่วนตัว template ตัวงานของเราได้นั่นเองนะครับ เวลาที่มีการสั่งซื้อหรือว่ามีการสั่งมีออเดอร์เข้ามานะครับ ในส่วนตัวข้อมูลที่อยู่ใน field นี้ก็จะถูกดึงไปใช้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับด้านล่างส่วนที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนตัวพื้นที่สำหรับระบุ field template ต่างๆนะครับ เราก็จะนำเอาในส่วน field เมื่อสักครู่นี้นะครับ มาใส่ในช่วง ในส่วนของช่องว่างตรงนี้นะครับ หรือพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการจัดตำแหน่งนะครับรวมถึงจับตำแหน่งของตัว field แล้วก็คำอธิบายนะครับ เราก็สามารถที่จะ เสริมนะครับคำอธิบายลงไปได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัว ปุ่มแสดงตัวอย่างของ ปุ่มแสดงตัวอย่างนะครับ ผมเราก็สามารถที่จะมาเช็คได้ว่าเราจัดตำแหน่งตรงนี้มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีความสวยงามอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะมา preview ดูได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างในส่วนของ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับการที่เราทำการ setting ไว้นะครับ นี่ก็จะเห็นว่ามีการตั้งชื่อแล้วก็กำหนดในส่วนตัว template background นะครับ ในส่วนตัวภาพที่ใช้ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพปกติเลยคือเป็นไฟล์ PNG หรือว่าไฟล์ JPEG ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ 3 ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวรูปภาพตัว field นะครับผมที่ได้ทำการ copy หรือว่าคัดลอกจากด้านบนมาตรงลงส่งเอามาใส่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดมีการ นะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็สามารถ โดยความสามารถของฟีเจอร์นี้นะครับ ก็ยังเราก็สามารถที่จะเลือกตัว background หรือว่าปรับแต่งจากภายในเว็บไซต์เลยนะครับ ถ้าเรา มีความรู้เรื่องโค้ดนะครับ ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวกำหนด field นะครับ ก็สามารถที่จะดึงเรื่องของสมาชิกสินค้า หรือคำสั่งซื้อจากตัวเว็บไซต์นะครับ เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่าง ในหน้าของลักษณะ preview นะครับ ก่อนที่จะมีการสั่งซื้อนะครับนี่ก็จะมีการ วางรูปแบบ field ตรงไว้แบบลักษณะประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่มีการสั่งซื้อสินค้าที่เป็นประเภทตั๋วเข้ามานะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะก็ตัวระบบครับก็ทำการดึงข้อมูลของผู้ใช้คนนั้นนะครับ มาใส่ในตัวของตัว template นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวอย่างการวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ก็สำหรับการใช้งานนะครับ ก็สำหรับในการใช้งานตัวฟีเจอร์นี้นะครับ ก็จะไปอยู่ในส่วนของตัว component นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Moozicart แล้วก็เลือกคำว่าตัวเลือกนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของตัว Product File Template ตรงนี้นะครับ การใช้งานนะครับ ก็ให้เราทำการสร้างเครื่องใหม่สร้างเครื่องมือมาใหม่ หรือว่าทำการแก้ไขจากของเดิมนะครับ ผมก็สามารถที่จะจิ้มเลือกได้เลยนะครับ ในส่วนตัวอย่างนี้ขอ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะมีการสร้างข้อมูลมาไว้แล้วนะครับผมในส่วนนี้ก็ทำการตั้งชื่อที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับผมซึ่งในส่วนตรงนี้ก็ในส่วนเว็บไซต์นะครับก็จะมีในเรื่องของตัวการเปลี่ยนภาษานั่นเองนะครับส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัว template background นะครับเราสามารถที่ใช้ตัว template background ได้เลยนะครับผมในส่วนตรงนี้เราก็สามารถที่จะ ในส่วนตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกตัว template background ของผู้ใช้งานได้เองนะครับผมเราสามารถที่จะออกแบบแล้วก็เอาอัปโหลดตัว background มาใส่ในส่วนของตัวเว็บไซต์ได้เลยนะครับผม พอถัดมาก็จะเป็นเรื่องตัว field นะครับผมเราก็สามารถที่จะทำการแก้ไขทำการคัดลอกในตัว field ตรงนี้นะครับผมเอามาใส่ในช่องของแต่ละ field ตรงนี้นะครับอย่างตัวอย่างนี้ผมจะใส่ชื่อสินค้า นะครับอาจจะใส่เพิ่มเสริมในเรื่องของคำอธิบายลงไปนะครับผม อันนี้ก็ลักษณะการใช้งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เช็คเรื่องของตัวตำแหน่งนะครับ ว่าเรา มีการจัดตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับผมก็ยังสามารถการใช้งานในส่วนของตัว ในหน้านี้นะครับ ก็ใช้งานลักษณะเดียวกับตัวของหน้าของ ตัวของ Google ไม่ใช่ตัวของ Office นะครับ ก็พวก Word อะไรพวกนี้ก็สามารถจัดการได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู preview กันก่อนนะครับ ทำการบันทึกนะครับ แล้วกด preview ดูนะครับ ก็จะดูว่าในส่วนตัวนี้มันตรงเนื้อหากับในส่วนของเราหรือเปล่านะครับ โอเคถ้าเราเช็คแล้วก็สามารถที่จะมาดูได้เลยนะครับ แล้วก็ back กลับมานะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะใช้เฉพาะในส่วนของตัวชื่อนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงกันเลยนะครับ ก็ทำการ ปรากฏบันทึกไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เข้ามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการในส่วนตัวทำการ setting เสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องทำการ เพิ่มสินค้าที่เป็นไฟล์ดิจิตอลเข้ามาก่อนนะครับ ก็ให้เรากลับไปที่ในส่วนของตัว component นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Moozicart แล้วเลือกสินค้านะครับ แล้วเราก็ทำการสร้างรายการสินค้าที่เป็นตั๋วงานนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับที่ทำการสร้างเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับการใช้งานนะครับก็ให้เราเลือกไปที่ในส่วนของตัว ไฟล์นะครับผมแล้วก็ให้เราทำการเลือกในส่วนของตัว Product File Template นะครับผม แล้วเราก็เลือกตัว template ที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็ทำการกดบันทึกเข้าไปนะครับผมเมื่อเราทำการกดบันทึกไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ใส่ในเรื่องของตัวคำอธิบายเสริมลงไปได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกเข้าไปนะครับผมทีนี้ในส่วนของตัว สินค้านะครับที่อยู่ในหน้าเว็บของเราก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ แล้วก็รวมถึงตัว template ก็จะ ในส่วนสินค้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปิด ใช้งานตัว template ที่เราทำการ setting ไว้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการใช้งานกันจริงเลยนะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการใช้งานจริงกันเลยนะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนตรงนี้ก็จะมีการเลือกในส่วนของ ก็หลังจากที่เราทำการสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับก็หลังจากที่เราทำการสั่งซื้อสินค้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการสั่งซื้อสินค้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในส่วนของตัวหน้า preview นะครับ เรา ในส่วนของตัวตั๋วงานที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปนะครับ ก็จะขึ้นชื่อในส่วนตัวชื่อผู้ใช้ที่ทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวกลุ่ม ถ้าเกิดมีกลุ่มผู้ใช้ต่างๆ ก็จะแสดงในส่วนตรงนี้ด้วย แล้วก็รวบเลขของรหัสของตัวงานนะครับ แล้วก็ตัวอีเมลที่เกี่ยวข้องของ หรือว่าข้อมูลส่วนตัวที่ถูกทำการเพิ่มในฝั่งของตัว template นะครับ ก็จะถูก add เข้ามาในนี้ตาม template ที่เรา setting ไว้เลยนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์เข้ามานะครับ ในส่วนตัวไฟล์นะครับ ก็จะเป็นไฟล์รูปแบบของไฟล์ PDF นะครับ ก็เราสามารถที่จะ เข้ามาเช็คในเรื่องของตัวไฟล์นะครับ ไฟล์ในส่วนตัวไฟล์ก็ความละเอียดก็ขึ้นอยู่กับในส่วนของตัวไฟล์ template background นั่นเองนะครับ สำหรับการใช้งานก็จะมีอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับในส่วนของฟีเจอร์นี้ ครับซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของตัวฟีเจอร์นี้นะครับ ก็จะมีข้อดีในเรื่องของการใช้งานง่าย แล้วก็ ในเรื่องของการใช้งานที่ง่ายนะครับ เราสามารถที่จะทำการแปะในเรื่องของตัว template แล้วก็จัดวาง ตามดีไซน์ของเราได้เลยนะครับผมแล้วก็รวมถึงตัวไฟล์ background นะครับมันก็จะมีเรื่องของตัวไฟล์ background เรื่องไฟล์ background มาตรฐาน แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการที่จะ manual เอาเอง แล้วก็สามารถที่จะ ทำไฟล์ background ของลูกค้าเองนะครับ เอาเข้ามาใน หรือว่าลูกค้าต้องหรือว่าลูกค้าจะทำในส่วนของตัวไฟล์ background เข้ามาเองก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของตัวไฟล์นะครับ ก็ไฟล์ที่ได้จะเป็นไฟล์ PDF นะครับ ก็จะมีความเรื่องของตัวความชัด แล้วก็ความตรง ในเรื่องของสีด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งเรื่องของตัว template นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีความรู้เรื่องโค้ดก็สามารถที่จะปรับแต่งตรงนี้ได้เองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว field นะครับ field ที่หรือ field หรือข้อมูลที่ถูกนำถูกดึงไปในส่วนของตัว template นะครับ ก็สามารถที่จะดึงมาใช้งานได้ทันทีเลยครับ หลังจากที่มีการสั่งซื้อเข้ามานั่นเองนะครับ ก็สำหรับในส่วนของตัวฟีเจอร์ Product Template File ก็สำหรับในส่วนตัวฟีเจอร์นะครับ Product ก็สำหรับในส่วนของตัวฟีเจอร์ Product File Template นะครับ ก็สำหรับในส่วนของ ตัวฟีเจอร์ ไม่ใช่ก็สำหรับ วันนี้ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับตัวฟีเจอร์ Product File Template นะครับ ก็สำหรับการใช้งานในส่วนของตัวฟีเจอร์ Product File Template นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับการแนะนำในส่วนของตัวฟีเจอร์ Product File Template นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ